นักดาราศาสตร์พบว่าดาวดวงหนึ่งหายไปจากท้องฟ้าอย่างลึกลับ ในปี สองพันเจ็ด กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลได้ค้นพบดาวดวงนี้และถูกตั้งชื่อว่า เอ็น หกเก้าสี่หก บี เอช วัน มันมีขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ถึง ยี่สิบห้า เท่าเลยทีเดียว แต่แล้วในปี สองพันสิบห้า กลับพบว่าดาวดวงนี้หายไปอย่างน่าพิศวง นักดาราศาสตร์คาดว่ามันสิ้นอายุขัยและกลายเป็นหลุมดำไปแล้ว แต่ที่น่าแปลกก็คือ ดาวฤกษ์ทั่วไปก่อนที่มันจะตายลงจะเกิดการระเบิดรุนแรงที่เรียกว่าซูเปอร์โนวาและกลายเป็นดาวนิวตรอนหรือหลุมดำตามมวลของมัน แต่ดาวดวงนี้กลับข้ามขั้นตอนการระเบิดซูเปอร์โนวาและกลายเป็นหลุมดำไปในที่สุด ซึ่งนักดาราศาสตร์คาดว่าดาวที่มีมวลมหาศาลประมาณ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ในอวกาศ อาจข้ามขั้นตอนการเกิดซูเปอร์โนวาและกลายเป็นหลุมดำไปเลย นี่อาจเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นการเกิดของหลุมดำในช่วงชีวิตของมนุษยชาติ ซึ่งปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี้อาจเป็นการค้นพบครั้งใหญ่ที่จะเปลี่ยนแปลงทฤษฎีการเกิดของหลุมดำในอนาคตอันใกล้นี้